สี่แปดเนาะ
เออแล้วเมื่อกี้เราได้ลูกหัวใจด้วยนะเพราะผมขับรถผ่านพอดีเห็นหัวใจกำลังงัด
เท่าไหร่
ประมาณห้าสิบครับประมาณห้าสิบ
ร้านไหนเร็วเร็วสุด
เร็วสุดสเตน่าจะเป็นสเตครับ
สเตเดียมหมุนหอย หัวใจใช่ปะ
ไม่สเตเดียมแล้วก็หัวใจครับ
แล้วก็หมุนหอย
พี่อยากได้เกาะแล้วก็หมุนเกาะเลย
เฮ้ยผมไปหมุนนี้ก่อนพี่
อะไรวะ
เฮ้ยสเต
เหี้ยโอ้เฮ้ยทำไมวันนี้หมอน้อยวะ
หัวใจหมุนหอยครับ
เมื่อวานหมอยี่สิบหกวันนี้หมอสิบห้า
เซ็ตของเลเวล
มันแหว่งวะ
เอาวันนี้ตำรวจเยอะว่ะ
ไปด้วยได้ไหมเซตที่ไหนเบลล่างเหรอ
เบลล่างมีเบล
เบลล่างเบลล่าง
สุ่มดีกว่าเผื่อได้บูทองไอ้ยบูบูบูทองมันเอาไปขายได้ปะ
อะไร
บูทองมันเอาไปขายได้ปะพี่คิง
ล่างรวม
ไม่ได้
เบลล่างก่อนครับ
เอาเห็นเขาขายกันอะ
ไม่ได้เขาขายชุดตีบู เอาไหมพี่นี่มาเดี๋ยวเดือนห้าสี่เดี๋ยวพี่สุ่มให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสุ่มเองดีกว่า
เอาเผื่อพี่สุ่มได้บูนะเว้ยจบเลยนะเว้ย
อันนี้มันเป็นบูขั้นแรกไม่ใช่หรอคอปเปอร์
เอาเผื่อพี่ได้ไม้นะเว้ย
ไข่ไก่เหี้ยไข่ไก่สามฟองเอาไปทำอะไรได้วะ
เอาแฮมเบอร์เกอร์น้อง
มีใครมานับผมปั๊มปั๊มบนเรือเราได้ไหม
โอ้ยบีบเล่นอ่ะ
อันนี้เขาอยู่เลเวลล่างหมดเลยครับเดี๋ยวไปรับไปรับ
อ่ะ
ที่กำลังไปใช่ไหม
ไอซอพี่ไล่เช็คเช็คบัตรแบบผู้หญิงในในแบบในหกสี่มาใช่ปะ
เออ
ไล่เช็คมาสองวัน ไม่ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่เจองานไม่ดีอ่ะดีทุกคนเลย
จริงจังปะเนี่ย
เออ
แสนหนึ่ง
สวัสดีครับ เย้แก๊งใหญ่แก๊งโตพี่คิงอันเนี้ย
สวัสดีครับ
นี่การรวยเลยนี่
แก๊งยังไม่โตครับ
หัวแก๊ง เอล โฟร์ เนี่ย
เล็กนิดเดียว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
นี่เขารวยรวยจัดเลยนะ
ว่าไงพี่ว่าไงครับพี่มาก่อนแล้วนะครับ แต่เน็ตผมมันตัดเวลานี้
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับพี่กิม
ทำ
พี่เชื่อพี่เชื่อ
ว่าจะไปขึ้นขึ้นอาวุธกัน
เวลาเดียว
เอาอีกแล้วขึ้นมาตีใครครับเนี่ยไว้ไว้ชีวิตผมสักคนหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวจะไว้นะ
นะเว้ยขาดสองอ่ะ
โอ้ยขอบคุณครับเป็นกรุณาที่คุณอย่างสูง
ไม่แล้วสรุปไป
โอเคครับ
ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
ผมหรอผมขี่รถเล่นพี่ไปเพิ่งจบแคปมาครับ
โอเค
ครับโอเคครับพี่เจอกันครับ
เจอกันครับ
แต่แกงเขาก็แบบบูเยอะนะเว้ย
เยอะเยอะ
ว้าวจริงๆอะแก๊งเราอะน้อยน้อยแบบน้อยจัดแล้วนะ
ขอทำอะไรกัน
เออ
เด็กกับเด็กกับที่ริววันนี้ยังไม่ส่งตังค์ใช่ปะ
เดี๋ยวดีไปขอดูดีอยากดูว่ะ
สรุปเพชรเอาไหม
เอาเด็กไว้อยู่
ฮัลโหลครับ
ก็นั่นแหละเอาส่งเพชรมาแทนก็ได้
เมียไม่น่ารู้หรอกมั้งไอ้เหี้ยใส่หน้ากากอยู่
ซิลีน
ไม่ใช่
อ้าวเราชื่ออะไรครับเนี่ย
ถามคนไหน
ทักไปมั่วไปซั่วไอ้เหี้ย
ชื่อนักโต
อ้าวเหรอทำไมเหมือนซิลีนจังขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับขอดูบัตรหน่อยได้ไหม เอ้าทำไมถึงไม่ให้อะครับ โกหกปะเนี่ย
คุณเป็นใครถึงมาขอดูบัตร ข้าขอดูบัตรสองหมื่นบาทเท่านั้น
ได้ครับได้ได้เลขอะไรครับ
อุ้ย โอ้ยแล้วจ่ายด้วย
ไม่ให้ดู
เลขอะไรครับเลขอะไรอ้าว
ไม่ใช่พี่ซีรีนเหรอ
เออ
นึกว่าแต่ใช่เลยอ่ะเสียงก็ใช่อะไรก็ใช่
เสียงก็ใช่สีผมก็ใช่
อุ๊ยแดงช่วยบีด้วย
ใช่ไหมครับพี่ซิลีนป่ะเนี่ย
พี่ลีนหลอกหลอกหรือเปล่าพี่เอาดีๆไหนเอาบัตรมาดูไม่เชื่อไม่เชื่อเอาบัตรมาดูบัตรมาดูก่อน
ไม่
พี่ลีนอย่าโกหกน้อง
เออ
ก็ไม่ อุ๊ย ไม่ใช่
น้องอุตส่าห์มาหาเนี่ย
เออโอ้คิดถึงเร็วเร็วเร็วพี่เร็ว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเอาบัตรมาดูก่อนถึงจะเชื่อเอาเอาบัตรมาดูก่อนถึงจะเชื่อ
ดูบัตรปุ๊บเชื่อเลย
อ่าไหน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 อ่าไหนไหนอ่ะบัตร
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมล่ะ
ไหนบัตรพี่
ไม่
พี่ลินเอาดีๆพี่ โอ้แล้วแต่นะทำทำงาน
ใช่
ทำก็ไม่ใช่ก็เอาบัตรมาดูสิจะได้รู้ว่าไม่ใช่
แล้วจะโกหกทำไม
จะเลิกยุ่งด้วยเลยอ่ะ
เออจะแบบจะเดินออกเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดินออกให้เลย
ไปเถอะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไล่กันแล้วพี่ลิน
จริง
ไปเถอะใครลินวะ
นี่ไงพี่ลินไงพี่ลินอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่
โอ้ยโธ
เออ
โอ้ย
พี่ลินกะให้ตังค์แสนอ่ะ
อืม
โอ้ยไม่ใช่
แล้วพี่ชื่ออะไร
ก็บอกไปแล้ว
ซิลินไง
ไม่ใช่
อ่ะแล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อชื่อไม่ใช่
โอ้ย
เออ
เนี่ยแอบมาเที่ยวแล้วมาโกหกน้องนุ่งนะเดี๋ยวนี้
ใครเอกโทรอยู่เที่ยวอะไร
จริง
โอ้ย
แล้วแต่เลยเดี๋ยวนี้ทำกันอย่างนี้นะ
เออ
เดี๋ยวนี้แบบไม่น่ารักเลย
ไปเถอะเราไม่รู้จัก
สวยตายเลยอีควายเหี้ยสวยมากมั้งอีโง่
ใจเย็นใจเย็น
เหี้ยทำทรงเหี้ยทำไมมึงคอเป็นหมูหรือไงเหี้ยถึงไหมกูดูรูปอ่ะ
พี่ใจเย็นเย็น
เหี้ย
โอ้โหพี่เขาว่าเขาแรงเกิน
เหี้ยคนอื่นเขาให้กูดูหมด
ใจเย็นเอาเขาสงวนสิทธิ์เขาหรือเปล่ามันก็เรื่องของเขาไม่ให้เขาเราดูอ่ะ
อีเหี้ยคอเป็นชั้นมั้งอีสัตว์
ใจเย็นๆพี่
โอเคน้องโอเค
เออใครอีกดีวะ
ฮัลโหลครับ
พี่ย่าพี่ย่า
พี่ย่าพี่
พี่ย่าใช่พี่ย่าปะเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่ย่า
พี่ย่าย่าแฝด
ย่าคือใครอ่ะ
ใช่พี่พี่ถอดรองเท้าหน่อยพี่ย่า
ย่าไหนครับ
ย่าแฝดไง
แฝดไหนอ่ะ
พี่ถอดรองเท้าหน่อยได้ไหม
ถอดรองเท้าให้ให้ดูหน่อยพี่ โอ้โหใช่เลย
พี่ย่า
ใช่เลย
พี่ย่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เป็นไงบ้างพี่ มานานยังไงพี่
ย่าไหนหรอ
อ้าวพี่ไม่ใช่พี่ย่าเหรอ
อ่ะกับพี่พี่ย่าไม่ใช่เหรอ
ไหนอ่ะ
อ้าว
ยาย่าณเดชน์เหรอครับ
แล้วพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ฮะ
พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไร
ชื่อยาย่าครับ
ไหนไหนอ่ะเชื่อแล้วไม่พี่ไม่พี่ย่าได้ไงอ่ะก็นี่พี่ย่าไหนอ่ะบัตรไหนไหนอ่ะไหนไหนไหนเอาบัตรมาดูไม่เชื่อไม่เชื่อ
เราไม่ใช่พี่ย่า
อ่าไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อเอาบัตรมาดู
ไม่เอาบัตรให้ดู
เราชื่อยาย่า
อ่าไหนไหนอ่าไหนไหนอ่าไหนไหนไหนนะไม่เชื่อ
บัตรเราอยู่ที่บ้านอ่ะ
บัตร ไอ ดี card ไอ ดี card อ่ะ
เราเอาไว้ที่บ้านไงครับเราไม่ได้พก
โอ้ มันต้องพกติดตัวตลอด
ครับ
ไม่เชื่อหรอก
ทำไมอะครับไม่ได้พกบัตรประชาชนมาด้วยดิ
โอ้ยเย้ย
แล้วคุณไม่ได้พกมาแล้ว
พี่ย่าถือว่าน้องขอเหอะพี่ย่านะ
จริง
พี่ย่าครับ
เขาดูใช่พี่ย่าเนี่ยยังไงก็พี่ย่าเนี่ย
ยังไงก็ใช่อะตั้งแต่หัวจะหลดเท้าอ่ะ
จริง แต่งตัวมานี่ใช่เลย
ใช่หรอ
อื
พี่ย่ามอะไรอ่ะ
คือ เอาบัตรมาดูจะได้รู้ว่าพี่ย่าหรือไม่พี่ย่าเอามา
ขอดูบัตรหน่อย
ก็บอกว่าไม่ได้พกบัตรมาครับ
เออกูจะบ้าตาย
จะให้ทำไงอ่ะ
ไม่ได้คนเราไม่ต้องพกบัตรตลอดครับพี่
พาพาไปเอาที่บ้านหน่อยได้ปะครับ
พาไปเอาเลยเหรอครับพี่
ไปเอาที่บ้านเลยเหรอครับ
อ๋อ
ที่ไหนครับ บ้านพี่อยู่ไหนครับ
อะไรนะครับ
บ้านพี่อยู่แถวไหนครับ
เมืองบนครับ
โอ้โห
อ้าวโอ้โหทำไมอ่ะอยู่แค่เมืองบนเองอะครับก็ขับรถไปได้
ไม่แล้วแล้วถ้าพาไปพี่ย่าจะให้ดูบัตรไหมครับ
ให้ดูดิครับก็บัตรอยู่ที่บ้านไงครับ
อ่าโอเคนะอ่าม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 าเดี๋ยวพาไปมา
ไม่ค่อยได้เลยอะ
ไปไปครับไปไป
อ้าว
ไปบ้านผมแทนไหมครับงั้นอะ
อ้าวบัตรประชาชนเราอยู่บ้านคุณเหรอ
ไปทำใหม่ไหมครับ ไปไปอบตไหมครับ ไปเทศบาลไหมครับเดี๋ยวผมพาไปทำบัตรประชาชนใหม่
เขาไปทำกันที่อบตเหรอคะบัตรประชาชนอะ
เอาไม่รู้เหมือนกันครับ เทศบาลนะครับ
เทศบาลเหรอครับ
ใช่ครับใช่
คุณชื่อ
อาจจะไปไหมครับเนี่ยผมจะพาไป
ปกติปาไม่ให้ไปกับคนแปลกหน้าด้วยดิ
โอ้โห
พี่คิงไม่เอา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  ถือว่าน้องขอ ถือว่าน้องขอพี่
ไม่มันเป็นอะไรกันวะไอ้ย่า
เขามีแฟนแล้วหรือเปล่าเขาไม่อยากให้ดูอ่ะแล้วไหนพี่บอกว่าขอใครเขาให้ดูหมดเลย
เออของกูให้ดูหมดเลยอ่ะมึงถามพวกน้องกูได้เลย มันให้ดูทุกคนเลยเว้ย
อะไรวะ
เอางี้ซอมึงหาขับรถชนใครสักคนนึงแล้วก็หาเรื่องแล้วก็ขอดูบัตรว่าอยู่แก๊งไหน เออ
ผู้ชายเหรอ
ผู้หญิงสิไอ้ซอมึงจะไปชนผู้ชายทำไมล่ะ
อ้าว
แบบชนปุ๊บเอาอยู่แก๊งไหนเนี่ยมีแก๊งหรือเปล่าไม่เชื่อขอดูบัตร
อ๋อเอออันนี้เนียนดีว่ะ
เออแบบฟอร์มฟอร์มฟอร์มตึงเลย
เอางั้นเลยเหรอ
แน่บัตรเออ
เอางั้นเลยเหรอ
แต่ได้ข่าวว่าหมออลินนี่ขาวมากนี่จริง
อุ้ย
ผู้ชายปะ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
สัตว์เอ้ยผู้ชาย
มึงชนเต็มเหนียวเลยแต่เป็นผู้ชายอะซอ ไอซอผู้ชายซอ
หาก่อนหาก่อนหาก่อน ไม่แป๊บนึงนะเราไปชนเขาแล้วขอดูบัตรเขาได้เหรอเขาต้องชนเราไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้มึงก็ปาดหน้าเขาแล้วให้เขาชนซีซอ
ทำยังไงวะ
อะไรกัน นี่แหละเนี่ยซอซอซอคนนี้เลยซอคนนี้เลย
เอาไม่จะทำไงเอาไง
ไม่เดี๋ยวกูก็บอกบอกว่าแก๊งเนี้ยมีปัญหากับกูอยู่ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ อันนี้อันนี้
อันนี้แก๊งแก๊งอะไรครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
แก๊งอะไรครับเนี่ย
อันนี้แก๊งชื่ออะไรครับ ซอซอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น่าน่าจะไม่ใช่แก๊งนี้ซอน่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่
อันนี้แฟนเราเหรอครับ
ไม่ใช่ครับผม
ใช่หรือไม่ใช่นะ
ฟิวครับเพิ่งเพิ่งขึ้นครับ
อ๋อแล้วนี่แฟนเราหรือเปล่าครับ
หมาเด็กครับ
อ๋อ
หมาเด็ก
ครับ อยู่กับหมาต่อไปนะครับสู้ๆนะ อีเหี้ย
แก๊งช็อต feel อ่ะ
ช็อตกูจริงอ่ะช็อตกูเลยอ่ะ
เอาไงหรือหรือชนโต๊ะโป๊กไหมหรือไง
โอ้ซอซอโดนนะ
อ๋อเหรอ
ใบนะใบเลยแหละ
เหี้ยยากจังวะ
ที่นี่ก็ขับวนกูบ่อยจังเลย หมอลินนี่ข่าวจริงปะซอได้ข่าวมาว่าดูไปแล้ว
ไม่รู้ว่าไม่ไม่ผมไม่รู้เอาพี่ไปดูมาเหรอ
ไม่รู้
ไหนหมอลินอยู่ไหนอยู่เปล่า
อยู่หรือเปล่า ไหนอะ ไม่ไม่เอาผู้ชายครับไม่เอาผู้ชาย
<laughs> คนเดินเขาเลี้ยวกลับเลยไอ้ ไอ้เหี้ยเขาเดินมาสองคนเลี้ยวกลับเลยอ่ะดูว่ะ นั่นหรอผู้หญิงคนนี้หรอไอรินอ่ะ
ฮัลโหลครับหมอหมอไอรินคือคนไหนอะครับ
เออครับผมเอง
อ๋อนี่คนหมอไอรินเหรอครับ
เออมีสองไอรินอ่ะ
ไอรินนี่แหละครับผมสีชมพูครับ
อ๋อว่าไงครับ
พอดี น้องผมบอกมาว่า คุณหมอไอรินมีปัญหาเขาอะครับ
ใครอ่ะ
ใช่ไอรินเดียวกันไหมผมขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ
แป๊บนึงนะ
ได้ครับได้ได้
แล้วไม่ใช่คนนั้นแฟนเขาเหรอวะหัวชมพูอ่ะ
ขึ้นไหมอ่ะ
ไม่ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
อ่ะครับ
นั่น
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไม
มันเป็นรูปไอซีอ่ะ
เอา แล้วแล้วยังไงต่อ
มันไม่ดีอ่ะ
เอาก็ก็เลยอะไรก็นี่ก็เราเล่นไอซีครับ
อ่างั้นสวยมากข่าวจัวเลยรูปไอซีอ่ะหน้าเนียนกิ๊บ เอาไหมล่ะ
ใครเขาจะมาดูรูป โอ ซี กันบ้าเปล่ามาเล่นเกม
จริงจริง
ใครก็จะทำนิสัยเหมือนพี่มีมูมีเมียแล้วก็มายังมาหาส่องรูป โอ ซี เขาอยู่อะ
ตอนนี้มึงทำอะไรอยู่นะ
ตอนนี้ทำอะไรก็พาพี่มาเล่นไงพี่อยากดูไม่ใช่หรอ
โอเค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 กูเองแหละ ใกล้ถึงเวลางานร้านแล้วอีกสิบนาที
ใช่หรอ
เวลาเวลางานร้านกี่นาทีนะน้อง
ชั่วโมงหนึ่ง เออทำไมพี่ตีมพี่ไม่เปิดกล้องวะ
ประมาณ
ก็คิดอยู่คิดอยู่เดี๋ยว
เปิดเปิดเดี๋ยวเหี้ยหล่อจะตายอย่างเงี้ยสาวๆหลงตึม
ไม่แล้วทำไมซอไม่เปิดละซอก็รออ่ะ
ไม่เอาผมไม่เอามันมันมันเล่นมันมันเล่นไม่ได้อย่างนั้นน่ะ เล่นไม่ออกอ่ะ เขิน
เปิดอย่างอื่น
ผู้หญิงสักด้วย จอดไว้งี้ไหม
หรอครับคนที่อยู่ในร้านครับ คนที่อยู่ในร้านสักดีไหมครับคนที่อยู่ในร้าน หรอครับคนที่อยู่ในร้านครับ
เขาหลับปะวะ
ครับพี่
เมื่อกี้เราขับรถชนใครมาเปล่า
ไม่ได้ชนนะครับ
ชนครับชน
แน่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 ใจป่ะป่ะครับเมื่อกี้แต่คันเนี้ยคันนี้เลยผมจำได้ มีแก๊งป่ะครับ
ไม่มีครับเป็นประชาชนครับ
เอาบัตรมาดูครับขอดูบัตรหน่อยครับ
บัตร
บัตรประชาชนนะครับ
เห็นไหมอ่ะ
เช็คดีพี่เช็คดีใช่ป่ะคนเนี้ย
นั่นนั่นนั่นขอขอเช็คบัตรหน่อยครับ
เห็นไหมครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่พี่คนครับ
ครับโทษทีครับ
โทษทีครับโทษทีครับขอโทษครับ มันเป็นอะไรกันวะ รูปโอซีมีไม่ตั้งกันวะไอ้เหี้ย
แล้วไม่ไปเสือกอะไรชีวิตเขาอะ
แหมมึงก็ให้กูเช็คไอ้ซอ กูพยายามจะเดินออกมาอยู่เพราะมันเป็นรูปการ์ตูน
เอ้าก็มันผิดอะไรอ่ะอ่ะพี่ดูบัตรผมปะ
ไม่ดูกูรู้กูเห็นเป็นรูปหญ้า อ๋อเนี่ยโอเคไม่ใช่รูปหญ้าไม่ใช่รูปหญ้า
ไหนไปไหนพี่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 รูปพี่มาตั้งดิไหนไหนไหนของพี่รูปอะไรไหนเอามาดูดิ
ก็ไว้ออยอยู่จริงๆแล้ว
เย้
ก็ไว้ออยอยู่เหมือนกัน
เย้ หล่อจัด ไม่แต่เสียดายนะภาพไม่แตกนะ
จริง สภาพไม่แตกนะกู
อ่ะแล้ว
มาหลายคน
แล้วแล้วเมียเมียไม่ว่าเหรออย่างเงี้ย
อ้าวว่าอะไรอ่ะมันเป็นมันการแสดงซอ
อ๋อเหรอ
เออ ชีวิตจริงเราก็นอนกอดกันอยู่แล้วไง
อืมก็จริง
อืม
มีคิดได้
ของซอของซอว่าปะ
ไม่ว่า เดินเข้ามาทุบเลยไม่ว่าเหี้ยอะไรหรอกมันเดินเข้ามาใส่เลย
ดูงงเหงาเนาะ ร้านได้กี่โมงนะครับร้านได้กี่โมงนะ
สี่แปด
สี่
ใช่ปะสี่ไอไอหมุนหอยงั้นไปตอนกี่โมงอะ
เที่ยงเที่ยงคืนห้าครับ
ฮะ
ยาอ่อน หมูหมูหมูขายได้ยังไอเบต้า
ไม่ออกเลย
มาดิกูเอ้ยแป๊บนึงนะร้านร้านไหนก่อนวะร้านร้านหมุนหอยก่อนเอ้ยไม่ใช่ร้านนี้ก่อนใช่ไหมคาแคร์ เอ้ยไม่ใช่ร้านแลนด์เอ้ยไม่ใช่เอ้ยเออถูกละ
สเตเดียม
สเตเดียมอะ
ผมไม่ได้ดูอ่ะน่าจะประมาณ
เวลาแล้วมันยังไม่เกิดพี่โอ๊ตตรงนี้ไม่เกิดผมเวลาแล้ว
พี่คิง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 
ว่าไงน้อง
พี่พี่พี่ได้ไปดูไอ้คนนั้นยังอ่ะ
เลยมานาที
อยู่แล้วดีที่จะเป็นสตรีมเมอร์ใช่ปะ
เออโอ้โหพูดเลยรู้เลยเนาะ พูดกูก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยแบบไอ้คนนั้นอ่ะคือรู้เลยอ่ะ
เออรู้เลย
ของจริงจัดอ่ะ
เออ
เขาเขา
ที่สักนกขนนกตรงเนี้ย
โอ้โหโหดูเลยขนาดนั้นนะพี่กูไม่ได้ดูแค่ stream แล้วเนี่ย
ดูมันก็ต้องดูกันบ้าง
อ๋อเหรอ
เออพี่ก็เห็นอยู่ว่าซอก็อยู่ในห้องเขาเหมือนกัน
ไม่ผมเข้าผมเข้าไปดูสตรีมเมอร์ในเมือง
เออพี่ก็ดูเหมือนกันพี่ก็ดูอย่างนั้นเหมือนกันเนาะอืมก็ถือว่าดีครับก็ถือว่า
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรวะเขาชื่ออะไรวะ
อ๋อชื่อจำไม่ได้ดีดูแต่อย่างอื่นนะเด็ก
ฮะ
อ่ะไม่ไม่ดูแต่
ไม่ชื่อไอซีอ่ะชื่อไอซีเขาอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ถึงเวลางัดร้านแล้วปะโหลมันจะถึงเวลางัดร้านแล้วนะ
มารอเนี่ยมา มามารอเนี่ยมารอแล้วเนี่ย
โอเค
สเตเดียมอ่ะสเตเดียมอ่ะโอ้ขอโทษครับ
ลงไปเอาอะไร
มีคนบอกแล้วว่าชื่อขนุนชื่อขนุนอันนี้ขนุน ไอ ซี โอ ซี ไว้นะอันนี้
โอ ซี ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้อ่ะรู้หรอ
เออขนุน ไอ ซี ไอ ซี ไอ ซี
ไปคนนึงไปคนนึงนะ
อ๋อน้องขนุนนะ
ผมก็ไปนะ
จำไว้พี่จำไว้จำไว้จำไว้จำใจเย็นใจเย็น
พี่คิง
ดูมุ่งเนาะ
สเตเดียมได้แล้วเหรอ
ชื่อน้องขนุนอายุยี่สิบสองอ่ะหนีไปไง
ตอนไหน
ไม่เอางี้ไหมล่ะก็ไปติดทนายแล้วก็ไปชนเขาเลย
อ๋อทำไมบังเอิญเหรอทุกอย่างบังเอิญไปหมดเหรอ
โลกกลม
ไปรับพี่สอบปะ
ผมลิขิตอะ
ไอ้หลอกกันวะ
น่าจะใกล้ถึงแล้ว
ที่หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over นะไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.